ตอนนี้เราก็มาทำบุญนะครับผมมาไหว้ พระที่วัดวัดบางพลีใหญ่กลางเนาะใช้คำนี้แล้วกันนะครับเนี่ยนี่นะฮะดูป้ายนะเพื่อน นะครับ วัดบางพลีใหญ่กลางนะฮะนะครับ นี่เขาจัดแบบสถานที่แบบโหดูแบบ ดูหน้าเข้าปรับปรุงแล้วแบบดูแบบ เมื่อหลายปีที่มาผมมาเนี่ยยังไม่เจอเอ่อ ยังไม่เจอท้าวสุวรรณหน้าโบสถ์นะครับเนี่ยท้าวสุวรรณนะครับผม นะยังไม่เจอท่านเนาะตอนนี้ท่านสร้างเสร็จแล้วนะฮะ สวยงามมากครับแล้วสะอาดสะอ้านมากๆเลยตอนนี้ น่าเข้ามากราบไหว้บูชามากๆเลยนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราก็จะปิดทองนะฮะหลังจากไหว้พระ ทำน้ำมันเทน้ำมันตะเกียงนะต่อบุญต่อชะตานะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในโบสถ์นะว่าสวยมากๆเลยนะครับผมข้างในโบสถ์จะเป็นพระนอนใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะฮะ อ่าเราก็จะเดินเข้าไปที่ อุโบสถนะครับผม เป็นพระนอนที่ ใหญ่มากๆเลยครับผมใหญ่มากๆจริงๆ ในกรุงเทพนะนะครับ โอ้ แต่เราไปอยุธยาเราก็ใหญ่นะผมว่าที่นี่น่าจะใหญ่กว่าที่อยุธยาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวต้องสืบประวัติดูนะฮะเดี๋ยว ผมเจอประวัติแล้วผมว่าถ้าผมว่าผมจำได้เป็นพระประธานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใหญ่จริงๆนะครับนี่คือประวัติการสร้างพระนอนที่นี่นะครับผม นะฮะ เป็นเป็นพระคอนพิสารนะครับผม นะฮะ เจ้าอาวาสนะครับ เป็นผู้สร้างนะฮะเริ่มสร้างเอ่อเมื่อพศสองห้าสองหนึ่งเนาะ นะครับผม สมเด็จพระสังฆราชนะครับ เป็นผู้วางศิลาฤกษ์นะครับผมความยาวเนี่ยยี่สิบหกวาหนึ่งศอกเก้านิ้วนะครับความยาวรวมทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือห้าสิบสามเมตรเนาะ เป็นพระนอนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย โห จริงๆผมว่าผมจำได้อยู่ผมคุ้นๆแต่ผมไม่ได้มาประมาณสัก แปดปีแล้วที่ผมไม่ได้มาไหว้ท่านอะนะครับแปดปีแล้วโอ้โหอันนี้บูรณะใหม่นะครับสวย สวยงามจริงเพื่อน นะครับ ใครที่เกิดวันอังคารเนี่ยแนะนำต้องมาไหว้สักครั้งหนึ่งนะ นะครับ ไม่ได้ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ มากๆเลยนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมจะลองเดินรอบๆดูนะฮะว่า ด้านหลังท่านเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับผมพามาบริเวณด้านหลังนะ นี่ครับ โอ้ มีทางไปปิดทองหัวใจท่านด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยครับผม มีทางขึ้นไปด้วยนะโอ้โห นะครับ ใหญ่มากๆเลย ขนลุกขึ้นมาทันทีเลยครับผม เชิญนะครับมากราบนมัสการกันนะครับผมนะฮะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมแล้วก็เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาทางอ้อมด้วยนะครับผม ก่อนจากไปนะครับผมผมขออาราธนาบุญญาบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนะครับ อวยพรให้ท่านนะและบุคคลอันเป็นที่รักนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนตลอดกาลนานเทินสาธุ นี่จะเป็นด้านบนบริเวณที่ผมขึ้นมาปิดทอง ไหว้หัวใจพระนอนนะครับเพื่อน Amazing มากๆขึ้นมาบนเนี่ย เนี่ยเพื่อน ตอนนี้เราอยู่ใน ด้านในขององค์พระเลยนะครับ ไหนนี่อ๋อนี่หัวใจอ่ะถือหน่อย ถือหน่อยแปะเอ้ยถ่ายแล้วนะ
หนูแปะไปแล้วอะไม่มีคลิปด้วย พี่ช้า
ไม่มีสัญญาณจีพีเอส
สต็อปเลย